เลยครับ
แล้วก็78
78นะครับ
78
ปูวงกลมให้
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
โอ้87 78โอ้ตัวเดียวกันวะนี่
ตัวกลับตัวกลับ
อันนี้บน
อันนี้บน
นี่คือเด่นบน
ครับ เด่นบน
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 ผู้วงกลม
เด่นบนเด่นบน
ล่างอะไรเก้าหก
ถ้าสามตัวก็ตัวนี้
อันนี้ตัวนี้187
187
187 178
อยากได้เลขเด็ด ต้องขุมทรัพย์พญานาค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมครับทิศพันธ์ครับช่องขุมทรัพย์พญานาคเลยคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมไป ตามตัวเลขนะครับไปตามตัวเลขกับปู่578นะครับหรือปู่ส่องดาวนะครับปู่ส่องดาวนะครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าปู่ได้ตัวไหนนะครับเลขตัวไหนนะครับคุณผู้ชมนะครับนะอย่าลืม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์ให้ แอดด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนะเราตามให้นะครับเพราะว่ายังไงเราก็ตามให้อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามกันนะครับปู่อาจจะใช้ เสียงปู่อาจจะถ่ายไม่เห็นหน้านะครับคุณผู้ชมครับ
มีคนมาหรือติปูมีช่องไหนมาหรือติ
เพราะว่ามี ทีมนะครับทีม
ว่าหันก็ว่าบ่เห็นมา
บ่ได้มา
มือใดนอนสิมาขึ้นมา <laughs> เมียน
บ่ได้มางวดนั้น
ครับมีทีมที่จะเอาปู่ไป ออกข่าวนะครับเดี๋ยวเราก็จะพยายามถ่ายไม่เห็นหน้าปู่นะครับ ก็ให้เห็นเฉพาะ
มันก็ผิดกันมีบัดผิด
นิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องมานะ
ก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับแต่อยากให้ FC ได้ชมครับ
ว่าผิดกับผิดครับแต่ว่าก็ได้แต่
ฟังเสียงปู่
ไล่ตั้งแต่ ตัวเลขติดอ่ะ
นมัสการเด้อปู่เด้อ สาธุ
มามันนี่มันเอาสองขาเลยเด้อ
อ๋อสองขาแล้วปู่
วะ
เดียวเป็นขาเดียวมัน
เอ้ย
เออ
ง่ายนั่นจับเนอะ
ขุมทรัพย์พญานาคนะปู่นะ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มา
ก็ บ่ท่านได้นี่บ่ท่านได้ ฝันได้ยังนี่แต่ปูคำนวณเอา ปูคำนวณมันก็มันมาอยู่คำนวณก็ได้คำนวณบ่ได้เอาสูตรไผเอาสูตรเจ้าของ คันคำนวณสูตรคนอื่นเนี่ย บ่ได้ในคลิปไปอ่านเบิ่งเขาก็ว่าให้ ต้องเอาสูตรเจ้าของอย่าไปเอาสูตรคนอื่นมา ปูคำนวณสูตรของปูกับมันก็ เรียกมันก็มาอยู่ ปูคำนวณมามันของสูตรปูเนี่ย นี่ ปูที่เฮ็ดจังซี่51มันออก051จังซี่ สิเป็นเลขติดบน6กับ4มาบนนั่นบ่ เลขออก04นั่นเห็นบ่
นี่สูตรของปู
มันก็เข้ามาตามจริงหมดแล้ววันนี้ก็ เห็นบ่ ออก นั่นเด้1มา
อืม
วันนี้ก็ มาไปนำกันเนี่ย
อืม
เลข7กับ4ที่จะมาบนแต่ว่าปู่นั่นเด่นให้ตัวเดียว
อืม
เด่น78
โอ้
ตัวเดียวเอา
ปูมักที่สุด78
78ตัวเดียวเอาหลักลอยใส่ ปู่เด่นให้จังที่ นี่ ได้ตัวเดียวนี่เรียกมันที่ว่าวันอังคารกำลังวัน 8วันอังคารมีกำลังวัน
โอ้ กำลังวันเป็ด
8แต่ว่า สูตรของปู่นี่ ได้จังซี่ได้7 4นี่4นี่สิบ่มีบนเหลือ7ตัวเดียวงวดนี้7มาบน
เจ็ดมา
อืม
ล่างนั่นมา9กับ7
บนด้วย มาเก้ากับเจ็ดหลังเก้ากับเจ็ด
นั่นนี่เลขล่าง <coughs> ล่าง9กับ7นี่ล่างมา9กับ7มานี่ ปู่ให้โยมไป สิให้โยมไปนั่นเลขล่างสิให้เรียน9 6 7 6มีเท่านี้เด้ บ่ให้กลับเพิ่ม
อืม
มีเท่านี้ นี่คือเลขล่าง เลขมา6หลักหน่วย5บ่ได้มา6หลักหน่วยงวดนี้ เพราะว่า ซึ่งคือโยมเขาโทรมาบอกว่าหันปู่บ่ได้มาเลขปู่ดับ6บนโทรมาบอกจากวงในบ่ว่าเพราะว่าเขาโทรมาบอกนั่น761โทรมาบอกตัวเดียวนั่นนะ
ครับ
ปู่ก็บ่ได้นี่ดอกเพราะว่าก็บ่ได้มักเพราะว่าหลักพันปู่เคยดับมันดับบ่อยู่ว่าหั่นน่ะบาดนี้ล่อบอกโยมไปเลย มือสุดท้ายมือหวยออกประมาณ เที่ยงครึ่ง เขาเดี๋ยวโทรมาบอกปู่
อืม
ปู่ว่าสิบ่บอกว่ามันมาแต่ไสแต่ไสมันมีหม่องมา
ครับ โอ้
ว่าหันก็โทรมาบอก761ตัวเดียวเด้อบ่ต้องกลับ61นั่น
เที่ยงครึ่ง อืม
โทรมาบอกนั่น
งวดที่แล้วครับปู
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเนาะ
บาทนี้ มือหวยออกมือวันที่1ประมาณเที่ยงครึ่ง
โทรมาเลย
ต้องโทรหาปูป่ะครับ
เขาที่โทรมาบอกปู่
โอ้จะโทรมาบอกปู
อืม หมู่ผมโทรไปหาปู่เดี๋ยวว่ากับเที่ยงครึ่งนี่
โทรมาติดอยู่โดยตรงเลยมันมีจากวงในปู่บอกว่าบ่บอกว่ามันมาแต่ไส
ครับบ่บอกหมองบ่บอกแรง
อันนี้ มันมีที่ไปที่มา
แต่ว่าวันที่1ติตอนเที่ยงบ่ ถึงวันที่เท่าไหร่
ประมาณวางมือวันที่1มือเลขออกเลย
เรียกออกเลยประมาณเที่ยง
เที่ยงครึ่งๆนี่ละ
โอ
ประมาณเที่ยงครึ่ง
้
โทรมาหาปูได้
อาจจะซื้อได้อยู่ข้างบ่ได้ก็
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่พื้นที่
อันเที่ยงครึ่งอาจจะซื้อได้ ลังมังก็ซื้อได้ลังมังก็เขาก็เช็คแล้ว นั่นละ
ครับ
ปู่ที่เอาให้นี่เลยงวดนี้บ่แม่นปู่นี่หรอกเพราะว่าโยมเขาโทรมาบอกมันมีผู้เฮ็ดงานอยู่ในหัน
ในวงใน
อยู่ไสกูก็บ่ได้ว่าดอก
ที่
คิดเอาโลด
อันนี้เลข
มัน มีอันโยมอยู่กรุงเทพอยู่อัน อยุธยาเพิ่นเป็นร้านนวดร้านหยังเพิ่นมีลูกมีหลานเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในหัน
อืม
บ้านนี้เพิ่นสิโทรมาบอกบางหันเพิ่นโทรมาบอก761เพิ่นโทรมาบอกนั่นปู่บ่ได้มัก เพราะว่า มันก็ถือกมาว่างหันเพิ่นโทรมาบอกปู่นั่น761เด้อ บ่ได้มากจักเม็ดว่าเลขดับ6บนมันเราดับบ่อยู่ว่า6มันสิมาล้าง มันก็เลยเอาบ่อยู่ มานี่เพิ่นก็ว่าโทรมาถามถือบ่แล้วว่าซั่นโอ้ยบ่ถือแล้วว่าซั่นน่ะอันบ่ได้มักหกเนาะข่อยมักหกล่างอยู่หลักหน่วยเด้อซั่นดอก งวดนี้มันก็มาอีกแล้วเลขล่างสองคู่นี่ซื้อทำนี่บ่ให้โยมซื้อหลาย
ล่างนี่ตัวใด
ล่างสองคู่นี่
สองคู่967ล่างบนเด้บนเด้ปู่ ปู่บนเด้ บนตัวไหน
บนนั่นเลขบนปูนั่นเดี๋ยวจะเอาให้เบิ่ง เลขบนปูมันมีอยู่
ขออนุญาตบอกเสียงดังๆเลยเด้อครับเพราะว่าปู่ก็บ่ค่อยได้ยินนะครับผมขออนุญาต
บนอย่างเดียวนี่
บนอย่างเดียว
อ๋อนี่
บนบนมาแล้วท่านผู้ชม
บนอย่างเดียว
มันสิซื้อได้บ่
นี่บอกที่ว่า
มาจากไสจากไสปูก็บ่ว่าดอก
เลขซ่องตัวไหนปู่เลขซ่อง
มาหันเขาก็ให้มานั่น661
187
แต่ว่าเลขออกแล้วเขาก็โทรมาบอกปู
75 57 78
นี่แหละผลว่าเลขซองเนี่ย
นี่ว่าเลขซองปู
เลขซองปูตัวนี้ปู
ปู่มา87
ปูวงกลมให้ 87ด้วยครับ
วงกลมให้ 87เด้อครับ
ปูวงกลม
ปูเน้นเน้นเลยเน้นเลย
87เน้นๆเลยครับ
แล้วก็78
78นะครับปูวงกลมให้
ตัวเดียวกัน
โอ้87 78ตัวเดียวกันนี่ อันนี้บน
อันนี้บน
นี่คือเด่นบน
เด่นบน
เด่นบน
ปูวงกลม
เด่นบนเด่นบน
ถ้าสามตัวก็ตัวนี้
อันนี้ตัวนี้187
187
187 178ก็เล่นก็เลย
ได้มาจังไดปู187 178นี่ มันเป็นความฝันหรือเป็น
บ่แม่นมันมีที่ไปที่มา
ที่มา
เป็นที่มา
ปูบอกบ่ได้
โอ้
ปู่บอกบ่ได้
สามารถบอกได้
ปูบอกบ่ได้
กะ
เพราะว่าวังหันให้มา661
ให้ได้แต่บ่บอกบ่บอกแรงเนาะ
เออบ่บอกละบ่ว่า
ครับเป็นสะพานบุญได้
เขาเอามานั่น คือซองเดียว50,000 บาท
โอ้
ไม่สองสองหาหมื่น
เออซอง50,000 บาทนี้นี่
ตัวเดียว
คันเลขบ่ถึกในนี่บ่ออกตรง
ครับ
เขาก็บ่เอาเงินบ้านนั้น
โอ้ขันออกเขาก็เอาเงินครับบ่ออกเขาก็เอาเงิน
เออคันมันบ่ออก187ถึกต้นหรือเขาก็บ่เอาเงิน
ต้อง
ปานนั้นน่ะ
ต้องเอาตรงเลย
เออ ว่าหัน661 บาทนี่เขาก็โทรมาบอกปู่เพราะว่า
661
ญาติโยมฮู้จักกันในคลิปนี่ล่ะเขาเจ้าเห็นเบอร์นะโยมนี่ล่ะเขาเจ้าละกดมาละถามนั่น หนูเป็น คนนั่นนี่นวดร้านนวดแพรว่าบัดนี้เพิ่นมาเห็นพอเขียนป้ายว่าร้านนวดแพรว่าบัดนี้เข้าใจว่าแม่นลูกอยู่หั่นมาได้แท้แม่นแม่เพิ่นมาอยู่หั่นมาแล้วเห็นกัน ผู้ร้านนวดนี่เราอยู่ทางนอกผู้นั้นโยมที่มาหาเพิ่นเพิ่นฮู้จักเพิ่นเคยมานวดน่ะนะรู้ทางในบัดนี้เพิ่นก็ได้มา กูสิให้เงินมึงมึงเอาบ่นี่แปลว่าคนบ่สมบูรณ์เป็นคนกะโหลกเล็กคนบ่พอนะ
ครับ
บัดนี้เมียเล่าอ้วนว่าแม่นถังแดง
อืม
บัดนี้เราก็ว่า กูถือเลขเด้ว่าซั่น มึงเอาว่าเงินว่าซั่นไสว่าซั่น เราก็มาให้เบิ่งตัวนี้ตัวงวดก่อนน่ะเราก็ส่งในคลิปในหยังมาให้เบิ่ง661งวด04ก็404เราถือมา4งวดแล้ว
เบิ่งเลขล่าง
เราเว้าสู่ฟังเขาโทรมาบอก
เลขล่าง
ครับ
บัดนี้ได้ตัวนี้ล่ะนี่ ได้ตัวนี้
งวดนี้ได้ตัวนี้เนาะครับเนาะ
อัน เลขล่างเนาะ
มันมีที่ไปที่มาเพราะว่าปู่บอกบ่ได้
นี่เจอแล้วเลขล่าง เลขล่างเขียนแบบไหนล่ะปูนี่ ปูเขียนไว้ใส่นอนี่โอ้นี่
นี่เลขล่าง
เลขทาง
เลขล่างล่างตัวไหนปูล่างตัวไหน
อัน ล่าง
ล่างตัวนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวสองกู
นี่นี่ล่าง
นี่ล่าง
เด่ น9กับ7มาล่าง1ตัว
โอ้เด่น9กับ 7มาล่าง1ตัว
9 กับ 7 9 6 7 6
มี96
มีตอน
76
นั่นล่ะ
เด่นเก้ากับเจ็ด
เด่น9กับ7
โทรมาบอกปูนั่นวังหันนั่น9กับ6เด้อปูเด้อล่างเด้อมาแน่นอน มันบ่ไปน้ำกันเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า ปูก็เถียงเขาปูก็ว่า96มันออกมามันบ่ไปน้ำกันซะตัว
เด่น9กับ7ล่าง มาก็96 76
บน187
ปู่เขาไอ้ปู่ อะไรไหนปู่
ตัวเด่นนี่87กับ78มี75กับ57
ปู่
งวดวันที่1ธันวาคม
พูดดังพูดดัง
2563
ปู่ดังๆปู่ อะไรปู่
นี่นะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ปู่กำลังจะเขียนให้นะครับก็ นำไปวิเคราะห์พิจารณาดูเด้อนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่รับชมอยู่ตอนนี้ เด่น9 7 9 6เด่น9กับ7เด้อปู่เขียนนะครับผม นะครับ
76
7 6 บน7บวกปูนะ
7
7หม้อปูเราบ่ค่อยได้ยิน
บน
7นี่ละเลข 7แล้ว
เด่น 7
เด่น
บน187 78 87 57 75 ปู่เขียนว่าแค่เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางนะครับคุณผู้ชม
ครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมนะ
สวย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  แคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อท่านผู้ชมนะครับผมแคปหน้าจอแคปได้เลยนี่สดๆจากลายเซ็นปู่เลย นะครับผม
ครับสดๆจากสถานที่นะครับ
ตัวเดียวกันมั้ย
สาธุสาธุ
อันเดียวกันนะ
187
อันเดียวกันนะเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณผู้ชม
ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
นะครับตัวเดียวกันนะครับ
ตัวเดียวกันเนาะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ
มื้อเลขออก <coughs> เที่ยงครึ่ง
นี่ฮะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับ
มือเลขออกเที่ยงคืนมันได้ปู
เที่ยงครึ่งเขาจะโทรมา
เพิ่นจะโทรมาบอกปู
บอก บอกไปว่า อันที่เลขที่นี่สำเร็จนึงเขาบ่อยากบอกปู่ เพราะว่า187นี่ก็บอกปู่โลด ปู่สิเฮ็ดสิสร้างเอามาให้ปู่สร้างกุฏิวิหารแหน่พระเพิ่นบ่พออยู่ก็บอกว่าที่บ้านเพิ่นก็เลยให้มา เพิ่นแพงคือหยังนี่ เพิ่นบ่บอกคนทำ
187นี่ 187นี่
เออ
ปูก็เอามาเป็นสะพานบุญให้ FC เนาะปูเนาะให้ผู้ใดเพิ่นมีโชคนำเป็นสะพานบุญเด้อปูก็นี่ครับผมอยาก
ให้หมดหนี้หมดสินเนาะปู่เนาะ
สิให้มาสร้างซอยกันปูก็เลยได้ปล่อยตัวเลขซ่องมาให้ตัวนี้นี่8187แต่บ่สามารถระบุแหล่งที่มาได้ปูบ่ให้บอกแหล่งที่มาแต่ปูให้มาแล้ว187นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
ลูกหลานก็ ครับต้องขอบคุณคุณผู้ชม
เบอร์โทรเดี๋ยวให้จัง
หลายๆเด้อคุณผู้ชมนะครับขอให้เฮงรวยๆเด้อขอบคุณ
ใส่สร้อยห้องสินทองเด้อมึง
คุณผู้ชมนะครับ
อีหยังผู้ใด
อันผู้เพิ่นถูกเลข
สา
โอ
น่ะ
ธุ
้
ขี่รถตู้ตัว
มาหาปูหอดวัดเลยบ่ครับเนี่ย
มาหาโยมผู้เพิ่นนั่นอยู่เปิดร้านนวด แพร่ว่าอยู่อยุธยา
อื
บางละกำ
ม
นั่นล่ะเพราะว่าคนอยู่บ้านคำใหญ่นี่
ครับ
คนบ้านคำใหญ่ย้ายไปอยู่พุ่นนะไปอยู่
ครับ
อัน
สาธุสาธุเด้อคุณผู้ชมนะครับขอให้เข้าไป
ตั้งหลักปักฐานอยู่พุ่น เพิ่นก็เลยโทรมาบอกเพิ่นรู้จัก
ให้ญาติธรรม FC นะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านเด้อสาธุสาธุขอบคุณคุณผู้ชมสาธุสาธุขอบคุณ
เบอร์ อยู่ในคลิปนี่แหละในคลิปที่ พวกกันโยมที่ลงเบอร์โทรศัพท์นั่นล่ะคนเขาเจ้ารู้จักหลาย
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากขอให้เฮงรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เขาเจ้าก็เลยโทรมาคันแม่นรู้จักปู่ตั้งแต่พุ่นก็สิใครเนาะว่าซั่นเพิ่นน่ะเอาเลขไปให้อัน พระอยู่บ้านเพิ่นปล่อยไปเอามา